ต่อเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งวิวสวยๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อจ้าเด้อ ทุกคนได้เบิ่งวิวสวยๆค่ะ ชายหาดชายหาด สวยๆนะคะทุกคน สะพานนะคะ เขาที่พักเขาอยู่ฝั่งโน้นจ้ะ ที่พักเราอยู่ฝั่งโน้นนะคะทุกคน วิวงามๆสวยๆสวยมาก วิวสวยมากค่ะ เอาวิวสวยๆมาฝาก นี่ค่ะ แม่น้ำนะคะ น้ำยังไหลอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ น้ำยังไหลอยู่เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็สวย ชายหาดนะคะ งามบ่พี่น้อง สวยมากตรงนั้นสะพานปลาค่ะ ไกลๆนั่นเป็นสะพานปลานะคะ ตรงนี้เป็นที่ของบูสกายค่ะ นี่คือบูสกายที่เรามาพักนะคะ ตรงนี้เป็นห้องที่เราจะจัดเลี้ยงอาหารกัน ทานอาหารกันที่นี่นะคะ ฝนตกปล่อยๆ คิดจังใดน้อบัดนี้ แต่ตรงนี้สวยค่ะ มันมีอันเรือแคนูเรือที่เขาลอยอันตรงนี้ แข่งกันสวยเนาะพี่น้อง อึ๊บ อันนี้เรือค่ะทุกคน เรือแล้วเขาจะมาตรงนี้ค่ะ ลอยแก่งตรงนี้นะคะ มอเตอร์ไซค์มา มานอนเล่นอันวิวอันชิงช้านี่ล่ะค่ะพี่น้อง สวยเดะแม่ใหญ่ใหม่มานอนแล้วเดะนี่ โอ้ถ่ายอันตรงนี้ไป เป็นทะเลสวยเลย ทรายเขาสะอาดสะอ้านทราย ทรายสะอาดสะอ้านสวยงาม นี่ค่ะ เดี๋ยวพาพาย่างเลาะเล่น ด้านข้างพี่น้อง เลาะเบิ่งวิวงามๆอ้อมไป นี่ เราก็ย่างนำเส้นนี่ล่ะไปนี่ล่ะค่ะพี่น้อง งามบ่ สวยมากแม่ใหญ่ใหม่มักหลายมันทรายมันขาวสะอาดสะอ้านแหม โอ้ย อันนี้หม้องถ่ายรูปเพิ่นเฮ็ดเป็นรูปหัวใจไว้ นี่แหม หม้องถ่ายรูปรูปหัวใจเดะนี่ เพิ่นก็เฮ็ดกั้นไว้เป็นสองภาคนี่ ภาคล่างภาคเทิง นู่นทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> รอชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ <laughs> อันสจนิภาค่ะ แล้วก็เลาะไปเรื่อยนี่ โอ้ย สระว่ายน้ำค่ะทุกคน นี่ สระว่ายน้ำ ด้านนี้ก็ลงทะเลเลย นี่ค่ะ งามบ่ค่ะ สวยงาม มีฮอดเปนอนค่ะทุกคนค่ะ นี่นี่ เปนอน บรรยากาศฟินฟิน โอ้ย กินหม้องใดเนาะฝนตกจั่งซี้ ที่แรกเพิ่นก็สิจัดตรงนี้ล่ะค่ะนี่ หม้องกินข้าวเราริมสระ ริมสระนี่ล่ะเนี่ย งามบ่พี่น้อง อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ลงมอง นอนเล่นริมชายหาดค่ะ วิวงาม วิวสุดสวย สวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ สวยมากๆ สวยมากๆค่ะ อันนี้ก็อีกเป็น ที่พักค่ะ นี่ นั่งชิงช้าชมทะเลได้เลยนะคะ ชิงช้าชมชมทะเลได้เลย อันนี้เวลาน้ำขึ้นนี่ก็ สามารถนอนถ่ายรูป ตรงนี้ได้ค่ะ เป็นวิวถ่ายรูป ได้เลยนะคะ อันนั้นข้างโน้นก็เป็นเปล เปลผูกกับต้นมะพร้าวนะคะ เขาจัดไว้สวยๆ นี่ค่ะ ก็หนึ่ง สอง สาม ลงทะเลได้ นี่ไหม นั่งชมวิวสวยๆ นี่ค่ะ นั่งอยู่ริมทะเลนี่แหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่าน โชคดีมีความสุขค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชมทะเล